ไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับทุกคนนะคะ ตัวนี้ใครที่เป็นแฟนคลับหมี่ ตัวนี้บอกเลยว่ามาในรุ่นที่เป็นสมาร์ทโฟน flagship พร้อมกล้องระดับสตูดิโอ ใครที่ชอบสเปคแรงๆ กล้องจัดจัดหนักๆ จัดเต็มในราคาที่แบบดี ตัวนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งตัว เรามาดูกันที่ตัวกล่องก่อน จะเห็นได้ว่านะคะพอเป็นเครื่องไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีความรักโลกแล้วนะทุกคน วันนี้มาในธีมรักโลกนะคะ <laughs> ตัวกล่องนะคะก็มีความมินิมอลแบบนี้เลย แต่ว่ากล่องไม่มีความบางนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์มีเซอร์ไพรส์ในกล่องเดี๋ยวมาดูกันว่าอะแดปเตอร์เขามีมาให้หรือเปล่า แต่หนาแบบนี้คิดว่าไง มีไหมคะ ตัวกล้องนะคะมาถึง 108 ล้านกันเลยทีเดียวนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่น 5G นะคะ พร้อมกับซาว Harman Kardon เปิดขึ้นมาเจอนี่เลยค่ะ มีเคสใสนะคะที่มีมาให้พร้อมกับตัวเข็มจิ้มซิมแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอุปกรณ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันจากเครื่องนอก ซึ่งเขาก็มีมาให้ครบ แต่ขอดูตัวเคสก่อนนิดนึงก่อนไปดูเครื่องนะคะ ทุกคนปกติเนี่ยเราจับเคสมาหลายรุ่นนะ แต่ชมพูมีความรู้สึกว่าเคสตัวนี้มันบางมากเลยทุกคนค่ะ ดูขอบนะคะ คือขอบแบบมันแทบจะไม่ขึ้นมาแบบนี้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ตัวเครื่องเขา curve เดี๋ยวไม่รู้เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ตัวเครื่องนะคะเราได้มาแล้ว คือสีสวยมากทุกคน เขามาด้วยกัน 3 สีในวันเปิดตัวนะคะ สีที่มูถืออยู่นี้ Horizon Blue สีฟ้านั่นแหละทุกคนค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสีก็คือจะเป็นสี Midnight Grey แล้วก็สี Frost White นะคะ ซึ่งสีจะสวยขนาดไหนก็ลองไปดูใน Official ซึ่งชมพูชอบมากสีนี้อะทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่ท้าทายมากๆนั่นก็คือ <laughs> เราไปดูตัวที่เป็นเครื่องต่างประเทศมาเขาไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ แต่ว่าในไทยจ้าแช่แด เขามีอะแดปเตอร์มาให้นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะอะแดปเตอร์นะคะ เป็นแบบตัวชาร์จเร็ว 55 วัตต์นะคะ 55 วัตต์มีมาให้ แต่ว่าในรุ่นนี้เขาก็ไม่มีหูฟังมาให้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแหละ พร้อมกับตัวสายชาร์จนะคะ ก็เป็นแบบ Type A to Type C แบบนี้ไม่ได้เป็น Type C to Type C นะคะ ดูจากหัวตรงนี้ได้ ด้านในเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณซื้อMi 11 ไปอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วมีมาให้พร้อมกับสาย USB อ่ะทีนี้เรามีข้อข้องใจกับตัวเคสน้องนิดนึงว่ารู้สึกว่าเคสมันค่อนข้างบางนิดนึงอะทุกคนพอเราใส่กับเครื่องจริงแล้วมันจะเป็นยังไง คือเหมือนที่ให้มามันจะเก็บแค่ขอบ อ๋อทุกคนด้วยความที่ว่าตรงนี้ของเขาต้องค่อนข้างบางเนี่ยด้วยจอเขาค่อนข้าง curve ตรงนี้ ในส่วนของการที่ใส่เคสใส่ไปแล้วนะคะ มันจะปิดประมาณนี้ แต่ถามว่าทุกคนถ้าเกิดมีการเกี่ยวเนี่ยหลุดแน่นอน คือเป็นการใส่เพื่อแบบกันหลุดมือทุกคน แต่ถ้าเกิดใครที่ไปซื้อเครื่องมาแล้วไม่ได้ทันซื้อเคสมาเนี่ย อันนี้ก็ใช้ประทังได้ แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ได้กันกระแทกกันใดๆนะทุกคน มันค่อนข้างบางมากเลยทีเดียว ไม่มีตัวปิดตรงนี้มาให้ ด้านข้าง ด้านบนนะคะ โอเค ส่วนด้านหลังกล้องนะคะ กล้องเนี่ยค่อนข้างมีความนูนขึ้นมาพอสมควรนะทุกคน จะเห็นได้ว่าเห็นวงตรงวงแหวนไหมคะ คือน้องค่อนข้างขึ้นมาพอสมควรนี่ พอชมพูพลิกด้านข้างให้ดูนะคะ โมดูลกล้องขึ้นมาพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตั้งกับโต๊ะแบบนี้เลนส์กล้องตรงนี้ค่ะ วางนาบกับพื้นแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเลือกเคสหน่อย ในการปกป้องน้องเลนส์กล้องของเรานะคะ ในความละเอียด 108 ล้านตรงนี้กับเลนส์ที่เป็นเลนส์ tele macro มาให้นะคะ กล้องก็จะมีความดีไซน์แปลกไปเรื่อยๆนะคะ ในเทรนด์ปี 2021 นี้ อ่ะเราไปดูในเรื่องของตัวดีไซน์กันบ้างดีกว่า น้ำหนักของตัวเครื่องตอนสัมผัสแรกที่ชูจับเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้หนักอะไรมากโดยปกติ แต่ว่าด้วยความยาวอย่างแรกที่เราสัมผัสได้ มันยาวมากเลย เป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างยาวมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วนะคะ 6.81 ตัววัสดุนะคะก็เป็นตัว Gorilla Glass Victus นะคะด้านข้างเนี่ยค่อนข้างมีความ curve คือโค้งนั่นแหละโค้งมนตรงนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าจอขึ้นมานิดนึง ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะก็เป็นตัวหน้าจอที่เป็น Panel AMOLED ความละเอียด 2K ด้วยกันที่สำคัญคือในเรื่องของการแสดงสีเนี่ยอยู่ที่ 10 บิตนะคะ เพราะฉะนั้นในการแสดงสีสันของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าเขาได้รับการการันตีมานะคะ ได้คะแนนในส่วนของหน้าจอยอดเยี่ยมเนี่ย A+ จาก DisplayMate คือทุกคนหน้าจอดีมากแล้วชมพูปรับเป็น 120 Hz แล้วนะคะ Touch Sampling Rate เนี่ยอยู่ที่ 480 Hz เพราะฉะนั้นในความ smooth ความลื่นเนี่ยคือมันลื่นมากลื่นกว่านี้ก็คือเอาสไลด์มาถูแล้วก็ลื่นหลุดมือไปเลยนะจ๊ะ ตัวกล้องนะคะจะอยู่ด้านบนแบบนี้เป็น punch hole นะคะ ความละเอียดของตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้ค่าการแสดงสีนะคะจะอยู่ที่ 1,500 nits เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะในเรื่องของตัวหน้าจอนิดนึงนะว่าชมพูบอกว่าเขาเป็น 2K จริงหรือเปล่าโมหรือเปล่ามโนสเปคขึ้นมาหรือเปล่านะจ๊ะอ้าวไปดูกันเลยจ้านี่นะคะก็คือการแสดงผลของตัวหน้าจอ เราสามารถจะปิดก็ได้ถ้าเกิดใครอยากประหยัดแบตนะคะ ก็ใช้แบบ Full HD ก็ได้แล้วแต่ว่าในเมื่อเขามีมาให้แล้วนะคะ ก็เอาจัดเต็มกันไปเลยจ้า Refresh Rate นะคะก็ได้อยู่ที่ 120 Hz ซึ่งตัวนี้เขาก็จะปรับให้เป็นอัตโนมัติด้วยนะในการที่จะเล่นสื่อโซเชียลต่างๆ หรือถ้าเกิดใครอยากจะใช้เป็นแบบ 60 ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเราดูในเรื่องตัวดีไซน์ก่อนนะคะ หน้าจอคือเป็นหน้าจอแบบนี้ refresh rate 120 Hz touch sampling rate 480 นะคะ ด้านข้างก็จะมีความเรียบๆแบบนี้เลยทุกคน ถามว่าขอบลั่นไหมไม่ลั่นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้โค้งขนาดนั้นที่จะแบบสัมผัสตรงด้านข้างหน้าจอได้ไม่ใช่นะคะ มีตัวถาดใส่ซิมมาให้นะคะ ในรุ่นนี้อย่างที่เรารู้ๆกันนะทุกคนว่าเขาไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ มีคนถามราคาเข้ามา ราคาในไทยนะคะยังไม่เปิดตัวนะ มีแต่ราคายุโรปซึ่งจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะคะ ว่าจะมีเป็นสีไหนบ้าง แล้วก็หน่วยความจำเท่าไหร่ที่เข้ามาในไทย ถ้า ราวๆนะคะอยู่ประมาณที่ 27,000 ซึ่งซิมเนี่ยสามารถใส่ได้ 2 ซิมนะคะ แบบนี้เป็นแบบซิม 5G ทั้งเป็นตัว SA แล้วก็ NSA อ่ะโอเค ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้รองรับ 5G นะจ๊ะ พร้อมกับตัวพอร์ตนะคะ ก็เป็นพอร์ตแบบ Type C นะ มีตัวไมโครโฟนแล้วก็ลำโพง มาเป็นลำโพงสเตอริโอนะคะ ซึ่งด้านบนเนี่ยเขาจะบอกเลยทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม มันตัวเล็กมากๆเลยทุกคนเล็กแล้วก็ค่อนข้างบางมากๆเลย มันจะเป็นนะคะ Sound by Harman Kardon นะคะ โอเค แล้วก็เป็นตัว IR นะคะ control เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ตามฉบับของMiนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวสเปคชิปเซ็ตนิดนึงแล้วกันนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสมาร์ทโฟน flagship นั่นเอง ตัวนี้เขามาพร้อมนะคะ Android 11 แล้วนะคะ กับ MIUI นะคะ 12 เวอร์ชันล่าสุดก็คือจะมาพร้อมเปิดกล่องมาปุ๊บก็เป็น Android 11 เลย แต่ที่มันน่าว้าวกว่านั้นก็คือในเรื่องของตัวชิปเซ็ตที่เป็น Qualcomm Snapdragon 888 แล้วก็เป็นโมเด็มนะคะที่เป็น 5G เนี่ย X60 ด้วย ซึ่งก็จะมีความเสถียรภาพแล้วก็เร็วกว่านะคะในตัวที่เป็น X50 ซึ่งในเรื่องของการประมวลผลเนี่ยก็จะเร็วขึ้นกว่าตัว Qualcomm ตัวเก่าอยู่ 25%เลย พร้อมกับตัวกราฟิกที่เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะถึง 35%เลยทีเดียว ซึ่งในเรื่องของตัว GPU นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Adreno 660 นะคะอ่ะโอเค ตัว RAM นะคะ RAM เขาให้มา8 GB เป็น RAM แบบ LPDDR5 นะคะ พร้อมกับ ROM จะมีให้เลือกนะคะ 2 หน่วยความจำด้วยกันก็คือ 128 กิก ROM ตัวนี้นะคะเป็นแบบ UFS 3.1 ในเรื่องของการอ่านข้อมูลอะไรพวกนี้คือรวดเร็วอยู่แล้วนะคะ คือที่เปิดตัวที่ต่างประเทศมันจะมีเป็นตัว 128 ตัว 128 เนี่ยราคาที่เปิดตัวมาจะอยู่ที่ 749 ยูโร ส่วนตัว 256 กิกะไบต์เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 799 ยูโรนะคะ ซึ่งราคาในไทยเนี่ยยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ที่ชมพูได้มาที่เป็นเครื่องไทยเนี่ย 128 กิกนะคะ ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นตัวเดียว 128 หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกที แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมนะคะ ซึ่งชมพูก็มองว่ามันไม่ได้ถึงกับน้อยมากแล้วก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่หน้าจอ refresh rate เขาเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz บวกกับเป็นตัวโมเด็มที่เป็น 5G การใช้งานก็แล้วแต่คนใช้งานเลยว่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ที่สำคัญคือ don't worry คือเขามีอะแดปเตอร์ที่เป็นแบบ 55 วัตต์มาให้ คือตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะชาร์จเร็ว 55 วัตต์แล้วนะคะ คุณเอาไปชาร์จกับตัวที่เป็น wireless charge เนี่ยก็ได้อยู่ที่ 55 วัตต์ หรือคุณจะ reverse นะคะในส่วนของตัว charging ให้กับพวก device ที่เป็น smart watch หรือว่าเป็นหูฟังต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถนะคะที่จะกระจายไฟให้กับคนอื่นได้อีก 10 วัตต์เลย เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันในเรื่องของการรองรับนะคะ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะพูดถึงเรื่องตัวสเปคกันไปค่อนข้างครบแล้วทีนี้เรามาดูในเรื่องจุดเด่นอีกหนึ่งอย่าง ตัวกล้องตัวนี้นะคะ จะบอกว่าดีไซน์เขามีความเก๋และความแปลกออกไปเนาะในปีนี้ก็จะแข่งกันในเรื่องของตัวดีไซน์ จะเห็นได้ว่าถ้ามองจากด้านข้างตรงนี้จะมีตัวฐานที่เป็นโมดูลกล้องเนี่ยขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วจะยกนะคะตัวแผ่นที่เป็นตัวรองกล้องเนี่ยอีกส่วนหนึ่งและตัวโมดูลกล้องของน้องเนี่ยก็จะขึ้นมานะคะ เป็นตัววงแหวนตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นความนูนของตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างมีความนูนนิดนึงแต่ถามว่ามันเป็น3 layer ทุกคนมันเป็น3 step แบบเนี้ย108 ล้านนะคะ แล้วก็มีเลนส์ tele macro นะคะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ ultra wide นะคะ 13 ล้านพิกเซล ถ่ายได้กว้างๆอยู่ที่ 123 องศา เพราะฉะนั้นไม่พูดเยอะเรามาดูกันเลยดีกว่า ส่วนตัวเรื่องของคุณภาพการถ่ายรูปเนี่ยชมพูยังไม่ได้ไปถ่ายมา เพราะว่าเครื่องเพิ่งมาตอนบ่าย 3พอมาปุ๊บก็รีบมาไลฟ์ทุกคนดูเลย สีค่อนข้างสดนะคะ ในเรื่องของตัวฟีเจอร์การถ่ายรูปก็มีเป็นโหมด Pro วิดีโอนะคะ ถ่ายภาพปรับระยะได้ตรงนี้คือถ้าที่ชมพูลองซูมนะทุกคนเขาสามารถนี่เห็นไหมคะ มันก็จะมีให้เราปรับเป็นแบบ 5 เท่า 10 เท่า และก็ซูมได้สูงสุดนี่เลยค่ะ ว้าว ถึง 30 เท่านะคะ ซึ่งมันอยู่ระยะใกล้มากๆเลยเรามองไม่เห็นนะ นี่นะคะ ก็สามารถซูมได้ถึง 30 เท่า โอเค ภาพถ่ายบุคคลนะคะ มีมาให้ครบๆส่วน ฟังก์ชันในการใช้โหมดกล้องต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีมาให้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัววิดีโอสั้นการถ่าย vlog เดี๋ยวนี้ในเทรนด์ปี 2021 เขาฮิตในเรื่องของการทำฟีเจอร์ การถ่าย Dual View การถ่ายมุมมองคู่นะคะในหลายรุ่น ซึ่งตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าจุดแตกต่างอันนี้คือเขาจะปรับได้แค่ 2 แบบนะคะ คือจะปรับแบ่งจอแบบนี้ คือคุณต้องการที่จะให้กล้องหน้าเป็นตัวใหญ่แบบนี้แล้วก็เอากล้องหลังเล็กๆ อันนี้คือจุดพิเศษนะคะ แต่จุด พิจารณาอย่างหนึ่งก็คือเขาทำได้แค่นี้ค่ะ เขาจะทำได้แค่เป็นเหลี่ยม ไม่สามารถที่จะแบบทำเป็นกลมๆได้ ก็แบ่งออกเป็น 2 ด้านแบบนี้ พร้อมกับตัวจอเล็กว่าจะเอากล้องหลังเป็นจอใหญ่หรือว่ากล้องหน้าเป็นจอใหญ่นั่นเองนะ ในส่วนของตัวมุมมองคู่นะคะที่เป็นวิดีโอฟีเจอร์อื่นมีอะไรอีกคะก็มีในส่วนของการถ่ายที่เป็น Night Mode นะคะ การถ่ายภาพยนตร์ Super Moon นะคะ แล้วก็การถ่ายโคลนต่างๆ รวมไปถึงการถ่ายรูปความละเอียดที่ 108 ล้านเดี๋ยวเราลองกล้องน้องหน่อยแล้วกัน ว้าวทุกคน depth ดีมากเดี๋ยวชมพูจะถ่ายให้ดูนะคะ คือ feel เหมือนถ่ายกล้องตัวใหญ่เลยอะนี่ชมพูถ่ายต้นไม้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือรูปตัวอย่างที่ชมพูลอง คือมีความ depth มีความแบบว่าคือดีอะทุกคนเขามีในส่วนของตัวที่เป็น tele ด้วยนะคะ tele macro อยู่ตรงไหนเราต้องเข้าไปที่การถ่ายรูปธรรมดานะคะ แล้วก็โหมดของน้องเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ ก็จะมีเป็น super macro เดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันดูนิดนึงสำหรับใครที่ชอบถ่ายในเรื่องของการ close up ใกล้ๆถ่ายดอกไม้ ถ่ายนาฬิกา ถ่ายของบางอย่างที่มันเป็น detail เล็กๆ ถ่ายเครื่องประดับในการประมูลของถ่ายพระเครื่องอะไรแบบนี้เป็นต้นนะทุกคนเดี๋ยวชมพูขออนุญาตถ่ายนาฬิกาตัวเองแล้วกันนะสมมุติอยากให้ อยากให้คุณลูกค้านะคะได้เห็นตัวเรือนนาฬิกากันแบบชัดๆ ซึ่งตัวนี้เขามีตัว auto focus ด้วยนะคะใน super macro ซึ่งถ้ามองด้วยตาของเราเองนะคะ เราก็จะไม่เห็นเดี๋ยวชมพูรู้สึกไกลไปอ๋อทุกคนต้องใกล้กว่านี้นะคะ ทุกคนถ้ามองแบบนี้ทุกคนก็จะมอง detail นะคะ ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยไม่ค่อยชัด แต่พอชมพูใช้ super macro นี่ทุกคนคะ โอ้โห ตัวเรือนทุกคนเห็น detail ค่อนข้างชัดมากทุกคนนี่ซูมขึ้นมาภาพยังไม่แตกเลยคืออันเนี้ยคือตอบโจทย์สำหรับใครที่จะเอาไปใช้ในการถ่ายเครื่องประดับถ่ายอะไรต่างๆที่คุณต้องโค้ดหรือว่าสินค้าชัดๆ อันนี้คือดี ตัวกล้องนะคะมีตัว super macro มาให้แล้วทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวงานวิดีโอบ้างดีกว่า เพราะว่างานวิดีโอเนี่ยมาในคอนเซปต์ที่เป็นmovie magic เพราะเขาสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ สูงสุดได้อยู่ที่ 8K 8K ตรงนี้นะคะสามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ 24 เฟรมหรือว่า 30 เฟรมก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นแบบ 4K 4K นะคะก็จะได้แค่ 30 เฟรมกับ 60 เฟรมเท่านั้นไม่สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ 24 frame rate ได้ แต่ถ้าคุณเปิดกันสั่นค่ะ กันสั่นก็จะมีกันสั่นแบบธรรมดา แล้วก็เป็นตัวกันสั่นที่เป็นตัววิดีโอธรรมดาไม่ได้เป็นโหมด Pro แต่พอคุณใช้เป็นโหมด Pro นะคะ ความละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1080p 30 เฟรมเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นวิดีโอนิ่งเฉยๆ 30 เฟรมเหมือนกันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกันสั่นแบบธรรมดาล่ะ จะได้กี่เฟรม อ๋อ ตัวนั้นก็คือไม่ได้ตัวเปิดนะคะ โอเค แต่อันนี้จุดพิจารณาอีกหนึ่งจุดนะคะ ในMi 11 คือกล้องหน้าสวิตช์กลับมาที่เป็นกล้องหน้านิดหนึ่ง ตัวงานวิดีโอเขานะคะ ก็ยังคงถ่ายได้แค่ นี่ทุกคน 1080p 60 เฟรมนะคะ ยังไม่สามารถที่จะถ่าย 4K ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค ตัวกล้องก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวชมพูมีเวลานะคะ จะมารีวิวในเรื่องของการใช้งานกล้องที่เป็นฟีเจอร์ แล้วก็รูปต่างๆ กันแบบชัดๆ กันอีกทีนึง หลักๆ ก็คือในเรื่องของตัวสเปคล่ะ ในตัวหน้าจอที่เป็น 120 Hz นะคะ ราคาอยู่ประมาณราวๆนะคะ ที่เปิดตัวต่างประเทศ 27,000 ตัวนี้เป็นตัว RAM 8 นะคะ ROM 128 เรามาดูในเรื่องของตัวซาวกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ ชมพูไปโหลด Netflix มาให้
สโนว์เพียสเตอร์ไปไม่รอดแล้ว
โอ้ซาวดีมากทุกคน
พวกคุณต้องทำตามคำสั่งของคุณมิลฟอร์ด ไม่งั้นเราจะตัดขบวนคุณแล้วปล่อยให้คุณตายอยู่นี่
คือรถไฟฉันมาเมลานี
ฉันไม่มีอำนาจมาก
อันนี้เปิดสุดหรือยัง
ถ้าอย่างนั้นใครมี
นี่เสียงสุดแล้วนะคะ
ชาวสโนว์เพียเซอร์ทุกท่านกว่าจะกำจัดระบบชนชั้นของมิลฟอร์ดได้ เราก็ต้องต่อสู้ถึง7 ปี แล้วตอนนี้เขากลับมาเกาะอยู่ท้ายขบวนเรา ราชาเลตันไม่มีราชาสโนว์เพียเซอร์เป็นของประชา ชนแล้ว
อ่ะดูได้ว่าถ้าเกิดเราขยายอ่ะพอเราขยายไปปุ๊บคือภาพมันอาจจะโดนตัดไปบางส่วนนะ
บนรถไฟด้วย
เขาคือคนที่ช่วยฉันหลังจากคุณทิ้งฉันไป
คือจะบอกว่าเสียงคือ surround มากเลยนะคะทุกคน อ่ะนี่เสียงนะคะ by Harman Kardon นะคะอ่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวทิ้งกันไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว unbox แกะกล่องนะคะ เป็นเครื่องไทย เครื่องแรกที่เราได้จับและก็สัมผัสกันจริง ๆนะคะ มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะต่างประเทศไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ แต่ว่าเครื่องที่เข้ามาในไทยนะคะ เขาจะมีอะแดปเตอร์มาให้ที่เป็นแบบ 55 วัตต์นะคะ พร้อมกับสายชาร์จที่เป็นแบบ USB Type A to Type C แล้วก็นี่ค่ะอีกหนึ่งอย่างที่เขาแถมมาให้ตัวเคสแบบนี้เลยนะคะ ราคาไทยเนี่ยยังไม่เข้า ซึ่งราคาเปิดตัวที่ยุโรปเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 27,000 หรือว่าตีเป็นตัวยูโรกลมๆเลยก็คือ 749 ยูโรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนมากที่ให้ความสนใจกับตัวMi 11 นะคะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย